พอแป๊บแตก
ทำไมไม่บอกว่ามีแป๊บ
เบรกพอดี
เรายากขวางไว้ทำไม
เอาประตูน้ำประตู2 นิ้วตัดใส่ตรงนี้ไว้เราหมุนตรงนั้นเลยตรงนี้เปิดตายไว้เลย ได้ไหม
เนี่ยที่
ผมว่าอย่างนั้นดีกว่า
ที่แรกปล่อยลงสระทุกปี
ประตูน้ำมีป่ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ
ครับครับ
สวัสดีนะ
เพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดี โอ้ ไอ้ที่ว่าน้องแอบว่าปิดไม่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะที่ว่าน้ำเนี่ย
เอียงไปไหม
เดี๋ยวตั้งให้อยู่เดี๋ยวก็จะเทปูนพี่ แค่ลองก่อน พอลองเสร็จปั๊บเทปูนปุ๊บเลยทำได้ไง
อ๋อเอาหอยโขกเลย
เทปูนฝังหอยไว้นี่เลยเฮ้ยแค่ว่าหอยเนี่ย
หอยไว้ก่อนครับหอยไว้ข้างบนครับเทฐานอย่างเดียว เทฝังหอยรัดร้องไห้เลย
เดี๋ยวนี้ค่อยต่อ จะได้ไม่ต้องไปดันปลายทาง
อันนี้ใช่ตัวที่ไปติดน้ำหนาวไหมครับ
ใช่ใช่ อันนี้เอาไปแต่งรอมันหน่อยเลยเนี่ยใหม่มันจะ ไม่รู้ต้องลองครับ
อันเนี้ยมันเหมือนที่จักรยานผมมากเลยอะ
ใช่ครับ
ผมมีจักรยานอยู่คันนึง
อันนี้มัน
เป็นมอเตอร์จักรยาน
ครับ
ผมมีจักรยานอยู่คันนึงเขาให้มาเดี๋ยวต้องไปซื้อจักรยานมาใช้แล้ว
เอาตรงนี้ของจักรยาน
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าวผมมีอยู่คันนึงที่บ้านจักรยานน่ะ จักรยานของมาจากประเทศจีนน่ะ มีคันนึง
ใครมันมาอีกเยอะแยะ
คันละ 8,000 กว่าบาท
นี่เหรอ เสียงวับวับวับ เอาสวัสดีครับ
ใครอะ
ลม
มาที่แรก เชื่อไหมผมเกือบลงสระแก แบบอัดขึ้นมาปูดมา สระน้ำ
เรื่อยเรื่อย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นสระมันเหินขึ้นมา
อ๋ออยู่เนี่ยครับรัด
ดันลงไปซื้ออะไรวันนี้ ผมคิดว่าวันที่12ไง
อ๋อนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้
พี่มีไขควงไหม
มี ตรงนี้
เนาะ
เอาในรถมา
ขาดอะไรมาซื้อร้านอมร
ซื้อร้านอมรเลยนะ
นครพนม
นครพนมเลย
ติดลาว
อ๋อจะเอาน้ำลงตรงนั้นเลย
อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวหาอะไรปิด
เดี๋ยวเราจะมี
รัดยืนปิดอยู่
ไม่ครับเดี๋ยวผมมีอุปกรณ์ตรงนั้น
ไม่เอาเข้าที่ตรงนั้นเลยนะครับ
เขาต่อปิด
ต้องหักฉีดลงเลยไง
ฉีดลง
อ๋อ
ฉีดลงเลย
มีฝาปิด
แต่ก็เหมือนกันนะ
ทำไมไม่เข้านั้น
ผมว่าต้องเข้าตรงนี้ก็เหมือนกันนะ
ทำไมไม่เข้านี้เราอุดบน
มันเฉียงไง
เฉียง
แรงดันน้ำไม่จะไม่พอ
อย่างนี้มันน้ำหนักน้ำจะกดใบ แต่เข้าตรงนี้มันท่อมันเฉียง
แล้วก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็
ได้เหมือนกันแหละ
อันนี้ดีกว่าไงไปทำที่ดีกว่า
ได้ผมจะทำเป็นสามตาเงี้ยแล้วโผล่มา
แล้วก็เป็นเจนอีกตัว
ต่อเจนอีกตัวหนึ่ง
ไอ้นั่นเราไปไหนอ่ะ
มันจะต่อเจนได้สองตัว
นั่นอยู่กับผมนี่แหละ
เผื่อไว้ไงเนี่ยเราเอาสามตา
ไอ้จุกอุดได้จาน
เนี่ยจะใช้อย่างนี้
อ๋อ
ให้มันมาอย่างนี้
ตัวนี้มันจะมี
ตัวนี้ตัวนึงแล้วก็ไม่ได้ตัวนู้นอีก
จะได้สองตัว
ลงไป
จะเอาเลยใช่ไหม
เจอ
ยังเอาเลย
ให้ลองดูก่อน
ไขควงปั๊มไฟไอ้นั่นไฟ
เอาลองสูบอันนี้ดูด้วยได้ครับพี่เอาเลื่อนไป
ไอ้นี่ใช้ไม่ได้หรอกเพราะมันยังติดเดี๋ยววันหลังมาตัดต่อเอา
มาต่อ
เอาแช่น้ำร้อนต้มใช่ไหมเคยทำยัง
ลนไฟก็ได้
ถ้าลนไฟเนี่ยมันจะเหนียวแช่น้ำร้อนครับแล้วก็หลุดเลยครับต้มเลยต้มน้ำแล้วก็แช่แล้วก็ดึงออกเลยครับ
กาวออก
กาวมันรูดออกหมดเลยถ้าต้มน้ำร้อนอ่ะ ถ้าลนไฟปั๊บตัวนี้จะพองมันจะปอกเอาตัวนี้ออก
อันนี้จำไว้นะอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
ต้มน้ำร้อนครับ
อันนี้มันเกี่ยวอะไรด้วย อันนี้เอาไว้บีบครับ
ไม่เสียผมเคยเก็บมาต้มน้ำร้อน
เพราะถ้าเอาไปเลยเสีย
เนี่ยครับต้องต้มน้ำร้อนให้มันกาวมันหลุด
ชอบมะกรูดจังเลย
เหยียบ ปิดมันจนได้แล้ว
อ้าวฮัลโหล
จากนั้นดีดัก
ฝรั่ง
เอาที่
เมื่อกี้เจอขนุนเข้าไปเจออะไรนะ
เดี๋ยวไปคุยกับฝรั่งสักหน่อย
บนนู้นจะมีนู่น
ไอ้ต่อสายไม่เสร็จเลย
อ้าวโอ้โหจะเปิดน้ำเลย
220ด้วย
ตัวใครตัวมันเด้อ ผมก็อยู่ใกล้
เราไม่มีข้องอน้ำทิ้งเนาะ ต่อข้องอตรงนั้น
พี่ก็ต่อไป
เดี๋ยว
ไปทิ้ง
เดี๋ยวพี่จะทิ้งก็ตามใจหรือไม่ทิ้งก็ลดต้นนั้นทั้งคืนทั้งวัน
โอ้โหตายเลยไม่เหลือ
กำลังทำแผนประกอบการลักปั๊มนะ
ไขควงมีป่ะ
เอาไปลงในเว็บไซต์กำลังทำแผนประกอบ
ผมใช้ตำแหน่งพิยศประกันตัว
ตัวใหญ่ไม่รู้อยู่ไหน
อะไรนะ
พี่แอะเดี๋ยวพี่แอะไปทำใส่ทีหลัง
เดี๋ยวทำใส่ทีหลัง
เราจะลงความขี้เกียจของมันนั่งเฉย
เป็น
ไม่ใช่กล้องมันนี่หว่า
เราจะปิดเปิดตัวใหญ่นี่ ถ้าเกิดมันเสียเราจะ ไม่มีโอกาสซ่อมใช่ไหม ถ้าเราใช้ตัวนี้
ได้
ตรงนี้เสียเราถอดออก
แล้วซีนมันรั่ว
จัดการได้
อันนี้ยู
ไปต้มร้อนก่อน
ก็น่าจะยูเลย ถ้าบยูก็
ต้องเอาเชือกดึงไว้เด้อเดี๋ยวมันจะ
อ๋อพูดไปอะไร
ดึง
อ๋ออันนี้เดี๋ยวก็ลองดูก่อนเดี๋ยวเทปูนทำแท่นให้มันมั่นคง
เลยไม่ได้เห็นตั้งแต่เริ่มนะ โอ้ยตัวนี้มีตัวถ่วงน้ำหนักด้วยนะให้รอบคงที่
ตัวนั้นอ่ะหิ้วมาจากน้ำหนาวหนุ่ม
เนี่ยถ้ามีตัวนี้มันจะช่วยให้รอบคงที่เลยทำให้ไฟสม่ำเสมอ
ตัวไหนครับ
เนี่ยฮะ ตุ้มน้ำหนักมันทำหน้าที่แทนตุ้มน้ำหนัก
อ๋อ
มันจะทำให้รอบคงที่
อ๋อ
เหมือนนี่ไงเหมือนไอ้มูเล่ของครูโบตายันมานะ
เหมือนของลงสีด้วย
ใช่ใช่
ลงสีเวลามันหมุนครั้งแรกนะคือพอมันเข้าตัวนี้ปุ๊บ ก็ไม่ต่างอะไรกลจักรไอ้น้ำเขาต้องใช้ตัวใหญ่
มันจะเป็นตัวแรงเฉื่อย
ไม่เราจะไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งครับ
เอายังพยัก
ปล่อยตรงไหน
พันแล้วมันเต็ม
แล้วกาวยังไม่ได้ใส่แล้วมันไม่ น้ำบานเลย
ไม่เป็นไรแล้วเอาแค่ทดลอง
พอดีอ่ะ
ตอนนี้ ยังหนักใจเพราะว่า
เอา
เอา
เอาปล่อยไหม
เอาปล่อย
ถ้าปล่อยไปแล้ว มันหมุนก็แสดงว่า
ถ้าไฟดูก็บอกน่าจะช่วยยันให้
คนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะต้องออกมาเลยแหละ
น้ำยังไม่มานะ
เ
ปิดมาเปิดมา
แสดงว่าต้องใส่แบบเมื่อกี้ดีกว่าเปล่าครับไม่ได้เปิด
น้ำมันรั่วจังอ่ะ
คือยังไม่ได้ทากาวเลย
รถ
เอาข้าวเหนียวมาแปะ
โอ้ย900กว่า
ปิดก่อนนะไหม
มันต้อง
ไม่ปิดแล้วต่อไม่ได้เลย
มันชันไม่พอ
จานผมปิดแล้วนะ
น้ำมันมาไม่พอ
รอบไม่พอ ตัวนี้มัน1,500
220ไม่ได้
ต้องเอาตัวเล็กหน่อย
เบากัน
อย่าเพิ่งเสียบ
เบากัน
เอาเปิดน้ำก่อน
เอามา
มันจะคือมันจะแน่นใช่ไหม พ่อจะมีจะหลุดนะ
มา
อ้าว ว่าไม่ถึง
ทุเรียน
ทุเรียน ทุเรียนกด
ไม่ถึงจริงเลยนะ
ปิด
เดียว
ไม่ได้เลยมันจะไม่ออกเลย นี่เอาตัวเล็กมา แต่ตัวเล็กผมก็เป็นร่องเองเลย ปิดน้ำก่อน
เดี๋ยวน้ำหมด
เดี๋ยวน้ำหมดเขื่อน
เดี๋ยวน้ำไปล้นสระ
สองตัว
มอเตอร์ไซค์แก๊สผมเห็นแล้ว วัดโสธร
ได้ครับพี่ผลิตแก๊สได้ไง เราเอาแก๊สมาใส่มอเตอร์ไซค์ทำเป็นเครื่องยนต์
วันนั้นผมไป ตัดผมที่ร้านที่เพชรผมเห็นร้านขายแก๊สแต่เขา ใช้แก๊สปิกนิกกันใส่
ใช่ใส่ได้เลยรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์นะ
เครื่องเบนซินทุกเครื่องเจาะท่อไอดีเข้าไปใส่แก๊สไปใช้ได้เลย
อันตรายสำหรับวัยรุ่นนะ
แต่เสี่ยงหน่อยนะ
ถ้าล้มแล้วไม่ดี
ล็อกให้แน่นแล้วดึงใส่สายพานก่อน
ทำไม่ไหนไม่เอาเลยเติมน้ำมัน
โอ้ยใช้ถุงเล็กๆไม่ได้เลย
โอ้แค่นี้ก็ได้ดีเลยดีเลยหนาดี
จะเอามาได้ทั้งหมดเลยเหรอจะเอาคุมเฉพาะอันนั้น
ดีแล้วล่ะ
ล็อกสองชั้น
เดี๋ยวเราเปิดน้ำมันแรง
บอกเขาเอาถุงมาเขาก็ถุงจริงๆเหมือนกันแต่ถุงใหญ่ เยี่ยม ถุงเราจะเท
เอียงว่ะ
ก็ได้ครับได้นิดนึงต้องดันมาหน้านิดนึง
ดันในตรงนี้
ดันมาทาง
น็อต
อาจารย์
มันไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดูนี่
ไม่ได้ก็ต้อง เอานั่นเลยฮะไอตัวล็อกครับดึงบูเล่ออกมาหน่อย
ลองย้ายน็อตก่อน
เอง
กัดตรงที่ตบไม่ได้ซะด้วย
นี่ก็ไฟช็อต
กัดตรงไหนไม่ว่า
มันจะเพิ่มขนาดให้มั้งครับเนี่ย
เนี่ย
ได้
เราต้องลองดูก่อนสองใส่ดูก่อนได้ไหม
มันรูมันไม่ตรงครับ
ขยับข้างหน้า
ได้แค่รูเดียว
เอารูเดียวก็เอา รูหลังเอาลวดมัดที่แหละลวด
มีนะไม่ถึง
สายพานมาไม่ถึง ฐานตัวนี้มันสูงก่อน
ลวดมาเลยใช้ยิง
ลวดไอ้นั่นน่ะไอ้กระทงลกอ่ะ
โอ้โหเหมาะเลยนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเร็ว
แข่งก็ฝนอยู่
ลองใส่กัน
ป่าฝน
เอาอะไรมาตัดเลยเนี่ย
แข่งฝน โอเคเดี๋ยวลวดมาดึงมา
ไม่เกี่ยวครับแต่รู้สึกว่ามันจะ
เอียงหน่อยเนาะ
ต้องดึงถอยหลัง
ถ้าตัวใหญ่ก็ทำอิสระหมดพอดีนะ
ชนขา
โต้ตัดลวดแล้วก็
ตัดลวด
สำคัญต้องมีครีมอีกนะ
เนี่ย
มีครีมอยู่แล้ว
ได้อยู่จะแค่มัดใช่ไหม แค่มัดครีม
นี่มีขวานนะ
ก่อนหน้า
ขวานหน่อย
นี่ใบพัดมันใหญ่ดิ เจ้าพระยา
ลวดเอาลวดลวดมัดก่อน
900ใช่ไหม
อันนี้900รอบครับ
อันนี้มันตึงนะผมว่า
ใช่ เมื่อกี้เราวัดรอบอยู่ประมาณ900กว่า
มันก็
จริงๆมันต้องให้
เพราะว่ามันชนหมดแล้ว
1,000 กว่า มันถึงจะนั่น
ชนหมดแล้ว
จริงๆเนี่ยถ้าเปลี่ยนมูเล่เนาะ เป็นมูเล่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ใหญ่ไงตรงนี้ใหญ่
รอบ
เปิดน้ำนิดเดียวพอตัวเนี้ย
น่าจะได้ เพราะน้ำที่นี่แรง
มาไกลขนาดไหนรู้แรงอยู่ในน้ำนี่ส่งมา
ผมไม่รู้เพราะว่าจะขึ้นไปดูมาจากไหน
มาจากไหนเนี่ย
เขาบอกมาจากอ่างเลย
อ่างห้วยลึกเลยนะ
อ่างห้วยลึกจุ่มเข้าไปในอ่างเลยอ่ะ
ครับ
ไม่จะเกิด
แรงมาก
เขาทำมาจากชน
หลายกิโลครับ จากนี้ไปกี่กิโลครับ4 กิโล
ลึกมันอยู่นี่แล้วก็มาตามเนินเนี่ย
นั่นแหละเขาบอกมาเสียบเข้าไปในอ่างเลยอ่ะ
ประมาณ4 กิโลแล้วเราวนถึงเนี่ย
แรงมากอ่ะ
ท่อนี้ใช้กี่คนเนี่ย น้ำท่อนี้ ใช้กี่คนตาเนี้ย
ไม่เป็นไรรวดวัดก่อนอธิบายต่อ
ไม่มีใคร
นี่เขาเจ้าของ
อ๋อใช้คนเดียวเลย
รวมทั้งหมด1 คน
ใครจะใช้ก็ต่อลงมา
แล้วหน้านี้หน้าฝนด้วย
ใครจะใช้ก็ต่อให้
นี่ไปต่อมาจากกินงูแดงเหรอ มันมาไล่เนินมันเนี่ย
ไม่ชน
กรมชลก็ต่อมา
กรมชล
ของกรมชลครับ
ของกรมชล
แล้วเรามาแยกเอาเองทีใช่ไหมก็มีท่อใหญ่มา
พ่อใหญ่มาเขาก็ติดตั้งไว้ให้เลย
เขามาต่อให้ถึงนี่เลยพี่มีหัวเกียวหัวอะไรให้เสร็จเลย
เนี่ย
โอ้เห็นพี่ว่าโอ้โหน่าฉาย
ถึงเวลาใช้ได้เลย
มีอ่างน้ำทั้งอ่าง
จริง
มันเลอะเลยใช้คนเดียว
โกยเงินโกยทองไว้ได้นาน
จริงนะ พูดถึงถ้า
แต่ว่าคมนาคมไม่สะดวก
ไม่เขาบอกพี่เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะมาผลิตแก๊สที่เนี่ยเดี๋ยวตั้งศูนย์ผลิตแก๊สไฟฟรี ทำเองได้เลยเนี่ย
นโยบายรัฐบาลเนี่ยมีให้
สร้างโรงไฟฟ้าเองได้
แต่ว่าไม่หาตลาดช่วย
ใช่ใช่ใช่
เอาให้ทำอะไรก็ทำเองไม่นั่น
มาทำให้เฉยๆแล้วอย่าไปทำอะไร
ผมอยากให้
ให้น้ำแล้วก็ไม่ให้ไฟเนาะ
ให้ทำมาเอง
แล้วก็ไม่ให้ช่าง
มีแต่พื้นทรายเอาดินไปโรยๆแล้วก็ปลูกเอาเนาะ
ถ้าใครช่างนี่มาตอนแรกก็ดีแล้วใช่ไหม
มันยังทำได้นะ
เท้าใส่อะไรใส่จบแล้ว
เอาเช้าไปซื้ออะไรมา
ครับ
กำลังควรชวนพยักบอกพรุ่งนี้ไปร้านอะไร
ผมจำผิดวันไง ผมจำว่าไวรัสเขาบอกผมบอก12ผมก็รอ
ใช่ของเราอันนี้
ตรงนั้นก็ใช่แต่ว่าอันนั้นถ้าเราใช้ไม่ถึง90เราไม่จ่ายเราไม่ต้องจ่ายเขา
ไม่ใช่80เราเก็บไปใช้ที่ซัก
80
เดี๋ยวสำเร็จเดี๋ยวเอาคาราโอเกะมาเล่น
ก่อนไว้ก่อนไว้นั่นละ
โอ้ย
คนจ้องจะเข้ามาก็มี
ต้องพี่ต้องซื้อเบรกเกอร์ตัวนะเวลาใช้อ่ะ แบบปิดเปิดไฟอ่ะ
ล้วง เปิด ล้วงดีๆนะโดนปูนี่ เดี๋ยวคอยปิดด้วยนะถ้ามันไม่ไหวคอยปิดด้วยเอาล้วงลงไป
ใครที่กินมาอีก
ไม่แรงพอ มันใบพัดมันไม่นั่น ใบพัดมันไม่ work ถ้าใบพัดเหมือนไอ้ตัวนั้นนะ คิด
เล็ก
ใหญ่แล้วก็ใช่ถ้าเล่ใหญ่แล้วรอบ
บอดยัง
ปั๊มแต่ที่เล่ใบที่เขาเดินได้
รอบไปถึง
ปิดน้ำ
นี่
ปิดนะครับปิดนะครับปิดน้ำก่อนครับ
ติดแล้ว ติดอย่างนี้ ดูมือเอา
ต้องเปลี่ยนมูเล่เอาเลย มูเล่ตัวเนี้ย
เล็กไป
เปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้น
ใหญ่พร้อมมันก็ได้
สัก5 นิ้วอ่ะมันจะรอบมันจะไล่เยอะ
แล้วนี่อะไร
รอบไม่ถึง
รอบมันสัก10 นิ้วได้ไหม
เสียตัวนี้คือถ้ารอบไม่ถึงไม่ออกเลย
ถ้า10 นิ้วได้ไหม
ต้องเกินรอบมัน
ใหญ่ไปครับ
อย่างนี้900เนี่ยมันต้องเป็น
โมเล่5
นี่มัน900กว่า
หน้า5
ที่เราติดตรงนั้น
หน้า5
ตรงนั้นพันกว่า
หน้า5หน้า6เนี่ยครับ
มอเตอร์นั้นมัน3,000อ่ะ
อย่ารอบแม่
คือคอนเซ็ปต์มันต้องหมุนให้รอบ
ถ้าเกิดใส่โมเล่หน้า5แล้วเอามอเตอร์พันใส่ได้ไหม
เนี่ยโมเล่ตัวเนี้ยเป็น
ที่มีมากมูเล่5 นิ้วอ่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ
เออ
ต้องดูสายพาน
ลองดูก็ได้
เดี๋ยวไม่เป็นไรก็วิ่งไปซื้อสายพาน
ดูสายพาน
ใหญ่นะ ออกไปซ่อมตัวนี้มาทำไม
ใส่เลย
นี่ไม่ต้องกลับบ้านกันหรอก
มีคนจับแล้วทุกคน
เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนที่เราฉีดพอดีอ่ะ
จับไว้ด้วยจับไว้
จับไว้ด้วยนะหัวฉีดอ่ะ
ต้องจับไว้ด้วย
ยักษ์หลบๆหน่อย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ยังไม่ได้มีใครเปิดเลย
ไม่กลัวเลย
นี่มือเปิดมือเปิด
ที่แอะประจำที่
มือเปิดก็อยู่นี่
อ๋อมือล้วงมือล้วง ต้องล้วงลงไปในน้ำ
ไม่ต้องแรงเลยครับไม่ต้องแรง
ทีละน้อยก่อนครับ
พยายามตรงนี้นะพี่
เอาขยะออกเดี๋ยวมันไปปั่นขยะ ขยะ
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยว
ติดขยะติดขยะ
ไม่ตรง
ไม่ต้องตอกกับปูยึดนะ
ให้มันเทสเฉย
คุณพยักก็บิดถึงหน่อยมั้งมัน
ถ้าทำลักษณะเหมือนกันเหรอครับ
ตรงไหมครับ
ท่อเข้ามาเป็น
ไม่ตรง
เอาเหวี่ยงเลยผมว่ามันน่าจะโอเคนะ
เอามาหา
เราสอนอย่างนี้เพราะว่าชาวบ้านจะได้ไปซื้อทำเองได้
ขยักขยักเชื่อมไว้ถูก
อย่างเงี้ย
สายเลย
ถูกแล้วครับ
ใบน้ำแบบนี้
ฟ้ากับสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
มันจะมี
เปิดมามันไม่วิ่ง
ไปสลับกลางมันจะ
เบาเบา
น้ำพุ่งไม่วิ่งเลย
เบาเบา ว้า จะเปียกเลย
เนี่ยไฟ
เนี่ยติดแล้วเนี่ยติดแล้วโอ้โห แหลมเลย ดูหลอดนี้นะดูหลอดนี้นะ ติดดีๆเอาดีๆเปิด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 มา
มันไม่หมุนสักทีอ่ะ
ดูหลอดนี้นะ
ไม่หมุนอ่ะ
ติดเลย
เขาเปล่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เปิดมาเปิดมา เปิดมา
พนักงาน
ที่มันแดงเลยนะ
แดงเลยครับนี่เนี่ยติดแล้วเนี่ยโอ้โหไฟมหาศาลนี่220 โวลต์นะเนี่ย
ยังไม่ทันติดดีเลย
ไม่